สวัสดียามค่ำคืนแล้วกันครับผมพี่น้องท่านใดที่ยังไม่นอนนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมี Canon นะครับมาลดราคาให้เหมาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่งบประมาณน้อยๆนะครับตัวนี้ก็ มันจะออกเหลืองๆนิดหนึ่งนะพี่น้องเนี่ยครับผมแต่ถ้าเอาไปฉายคาราโอเกะ หรือว่าจะดูหนังก็ยังพอได้อยู่นะสีแสงก็จะประมาณนี้ นะครับตัวนี้จะเป็น Canon 3,000 ลูเมนจะได้มาทั้งหมด4ตัวนะครับก็จะขายตามสภาพ test ให้ทีละตัวจำเบอร์เอาแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเบอร์1นะเนี่ยอันนี้เบอร์1นะครับก็คือเบอร์1อันนี้ผมขายแค่ 1,500 เนี่ยสภาพตามนี้เลยนะครับอันนี้คือเปิดคาราโอเกะนะครับนี่เปิดไฟนะครับ อันนี้เปิดไฟนะ เดี๋ยวถ้าปิดไฟจะประมาณไหนเดี๋ยวให้ชมนะครับปิดไฟให้หน่อย นะครับอันนี้ฉายคาราโอเกะนะครับอันนี้เปิดไฟอยู่นะครับนี่จ้าเลย นะครับขายแบ่งปันกันไป นี่นะครับอันนี้คือถ้าเอาไปร้องก็จะประมาณนี้อันนี้คือภาพจริงนะครับนี่นะครับอันนั้นจะเหลืองนิดหนึ่งนะครับ 1,500 บาท เครื่องที่ 1 1,500 บาทนะครับเปิดไฟให้หน่อยครับ นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดู ถ้าเรา ตัวอื่นนะครับผมนี่ลองดูเวอร์ชันนี้เนาะ นะครับนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่ครับผม ก็ถือว่าได้นะถ้าว่าจะเอาไปร้องคาราโอเกะก็มองชัดแจ๋วเลย นะครับดูหนังได้ไหมปิดไฟให้หน่อยครับ นี่ครับถ้าปิดไฟนะ 3,000 ลูเมนครับผมนะครับอันนี้ผมลดแสงในโทรศัพท์นะมันก็เลยมืดๆนิดนึงโอเค นะครับ อันนี้ตัวที่1นะครับ 1,500 บาทนะครับผมมาเดี๋ยวลองดู 4K หน่อย เผื่อมีอะไรให้พี่น้องได้ดูกันนะครับเผื่อเอาไปฉายหนังเนาะราคาหลักพัน นะครับผมตัวนี้ขายตามสภาพกันไปเลยนะครับนี่รูปเสือแล้วกันเนาะ อ่ะ แม่ปิดไฟให้หน่อยครับ นี่นะครับผม นี่นะฮะอันนี้ก็เป็น เนี่ยครับถ้าว่าใครจะเอาไปฉายหนังนะครับ นี่นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าจะฉายหนังนะ อันนี้ผมเทสให้เห็นจริงๆเลยนะครับว่าผมบอกก่อนนะว่ามันจะออกเป็นเหลืองๆนิดนึงนะเนี่ยครับภาพจริงจะเป็นแบบนี้ ภาพนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าไม่ซีเรียส 1,500 บาทตัวแรกครับผมเปิดไฟเลยจ้า นะครับนี่นะครับตัวแรกนะครับเบอร์หนึ่งบอกด้วยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง 1,500 บาทมีช่อง VGA ด้วยมาเดี๋ยวเรามาดูตัวที่2ครับผมเบอร์2ครับผมตัวนี้เดี๋ยว เทสให้นะครับอันนี้ลองฉายหนังดูนะอันนี้หนังจริงนะครับ นี่นะครับผมจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้โฟกัสนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ครับผมอ่ะ หนูปิดไฟพ่อหน่อย นี่นะครับก็คือนี่ภาพจริงนะ จะออกเหลืองนิดนึงนะครับนี่ ก็ตัวนี้เบอร์2นะครับนะฮะอันนี้เบอร์2นะ ก็น่าจะพอๆกันกับเบอร์1นะครับนี่นะครับมันจะออกเหลืองนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ชมคาราโอเกะแล้วกันนะครับ นะครับเผื่อพี่น้องท่านใดที่อยากเอาไป ร้องคาราโอเกะกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เบอร์2นะครับเบอร์2นะครับ เอา เนี่ยครับผมถ้าร้องคาราโอเกะได้อยู่นะพี่น้องนี่เนาะ นะฮะชัดแจ๋วเลยนะ นี่นะครับผม นี่นะครับพอได้ไหม เนี่ยครับ จอขนาดประมาณ2 เมตรนะครับ 1,500 บาทครับเบอร์2ให้ราคาเท่ากันเอาเปิดไฟลูก เนี่ยนี่คือเปิดไฟสู้แสงนะครับ เบอร์2ครับผมนะฮะ อันนี้เบอร์2นะครับ 1,500 บาทครับผมมาดูเบอร์3ครับ อันนี้เบอร์3ครับเบอร์3นี่สีสวยครับพี่น้อง เบอร์3นี่ได้เลยนะ เนี่ยครับเบอร์3เนี่ยครับเบอร์3นี่คือแบบ สียังถือว่าสดอยู่นะ สดกับ212นะครับอ่ะ เบอร์3ขอ 1,700แล้วกันนี่เบอร์3นะครับ แบรนด์แคนนอนนะครับนี่นะครับผมก็เอามาขายตามสภาพแล้วกันเบอร์3นี่ถือว่าโอเคครับผมสียังสดอยู่นะเนี่ยครับเบอร์3สีสดมากนะครับเบอร์3นะครับ อ่ะอันนี้เบอร์3นะครับ บอกเบอร์ด้วยเบอร์3นี่ 1,700นะครับคาราโอเกะไม่ต้องพูดถึงครับเดี๋ยว test คาราโอเกะให้นะครับ ผมถ้าคาราโอเกะเนี่ยโอ้โหผมว่าชัดตาแตกแน่นอนครับ แจ้งตามนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับเบอร์ 3,700ครับนี่ โอ้เบอร์3นี่แจ่มครับ นี่ครับเบอร์3นี่โอ้โหนะไม่ต้องพูดถึงเลยครับนี่ สว่างโล่เลยครับ นี่ครับผม เบอร์3นี่รู้สึกว่าจะดีกว่า12นะครับแต่ก็ยังมีเหลืองๆอยู่หน่อยนะครับนี่แต่ก็แสงดีนะ อันนี้ให้ไป 1,700ครับผม แต่วิ่งดำๆนั้นไม่ได้เกี่ยวกับจอนะมันเป็นกับโทรศัพท์เวลาถ่ายมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง นะฮะนี่อ่ะเบอร์3โอเค นะครับเบอร์3นี่แจ่มมากนะครับเบอร์3แจ่มมากเดี๋ยวดูเบอร์สุดท้ายเบอร์สุดท้ายครับผมเบอร์4ครับเบอร์4นี่ห่วยเลยครับพี่น้องนะครับถือว่าแบบ ปิดไฟนะครับนี่พนักผมปิดไฟแล้วนะนี่นะครับปิดไฟแล้วนะนี่ ได้แค่นี้เองครับ เบอร์4นี่ไม่เท่าไหร่ครับคือเบอร์4นี่แบบแสง น้อยกับเพื่อนเลยครับผมพี่น้องอันนี้ถือว่าแสงน้อยกับเพื่อนเลยนะครับปิดไฟมืดแล้วนะครับนี่เบอร์4นะครับนี่ เนี่ยในบ้านนะครับ เบอร์4นี่มองแบบ เกือบจะไม่ค่อยเห็นนะครับก็ได้ประมาณนี้เบอร์4ก็จะประมาณนี้เลย นะครับนี่ผมพยายามเร่งแสงให้ดูครับ เบอร์4ก็ถือว่า ไม่ผ่านนะก็ ขายตามสภาพแล้วกันตัวสุดท้ายหนูไปเปิดไฟให้พ่อหน่อย ให้พี่ๆเขาดูหน่อยนะครับ ตัวไหนสภาพไหนก็แจ้งตามนั้นเนี่ยเบอร์4ครับถ้าปล่อยไฟนะเนี่ยครับปล่อยไฟออกอย่างเงี้ยครับเนี่ยเบอร์4จะ ถือว่ามองเกือบจะไม่เห็นเลยนะครับแต่ถ้าว่าเอาไปร้องคาราโอเกะนี่ยังได้อยู่นะ ต้องไปเปลี่ยนโหลดเอานะครับตัวนี้ อ่ะเบอร์4 900 บาทแล้วกันนะครับเบอร์4 900 บาทนะครับผมเบอร์4นี่ถือว่าแสงแบบ มองไม่เห็นเลยนะฮะนี่นะครับผมส่วนเบอร์อื่นก็ตามที่ให้ชมเลยนะครับก็มี เบอร์อะไรอะที่แพงสุด 1,700 12 ก็ 1,500 3,700 เบอร์4นี่900 บาทนะครับผมก็รอบนี้ถือว่า ผมไปได้ของมาที่ ไม่ตรงปกนะครับก็ขายขาดทุนกันไปนะครับ ถือว่าผมพลาดเองพี่น้องไปเจอพ่อค้าที่มัน ไม่ซื่อตรงนะครับก็ ขอให้มัน ชิบหายไปไอ้พ่อค้าไม่ตรงปกแบบนี้นะครับผม ไม่ว่ากันครับขายขาดทุนแล้วครับ4ตัวนี้นะครับผม